โอเค ตัวนี้คือ timer timer ตัว สั่ง ปิดเปิดไฟอัตโนมัติ โดยการใช้โปรแกรมที่อยู่ในตัว ของ timer เป็นเป็นการสั่งการนะ เวลาใครที่อยู่ตามไร่ตามนาตามสวนเนี่ย อยากปิดเปิดไฟอัตโนมัติ เดี๋ยวดูคลิปนี้เป็นแนวทางได้นะ อ่า เดี๋ยวผมจะเริ่มจาก จะสมมุติเวลา เวลาก่อน สมมุติว่าตอนนี้เวลา สักสองทุ่ม เปิดไฟสองทุ่ม วันอังคาร เวลาสองทุ่ม ตอนนี้เวลาปกตินะ ผมจะโปรแกรมให้ให้ timer สั่งการทำงานของ ไฟฟ้า เปิดเวลาสองทุ่มหนึ่งนาที ปิดเวลาสองทุ่มสองนาที อ่าโอเค เดี๋ยวคอยสังเกตหลอดไฟหลอดนี้นะ เมื่อถึงเวลาสองทุ่มหนึ่งนาทีเนี่ย จะมีการทำงานตามที่ผมโปรแกรมไว้หรือเปล่า สองทุ่มหนึ่งนาที ไฟที่สวนที่นาที่ไร่ที่กระท่อมเราเปิดแล้วนะ อีกสักพัก สองทุ่ม สองนาที ไฟที่นาที่สวนเราก็จะดับ ดับเองอัตโนมัติครับ โดยที่ผมไม่ต้องไปกด ดับไฟ โดยที่ผมไม่ต้องไปไปที่นานะ ผมนอนนอนอยู่ที่บ้านนะ เอาไปประยุกต์ใช้เป็นแนวทางเลยนะ ใครที่เลี้ยง เลี้ยงเลี้ยงปงเลี้ยงปลา ในสระน้ำเนี่ย timer ช่วยได้ครับ เราอยากจะให้มันเปิดตอนไหนก็ได้ครับ ปิดตอนไหนก็ได้ครับ รอเวลาสักพัก โอเค